ผมชอบทุกอย่างในความเป็นเขาเนอะ
อา
คือ ผมชอบในธรรมชาติที่เขาเป็น ภูมิใจมากครับ
เนาะ
ภูมิใจ ที่สุดเลย ผมรู้สึกว่าความเก่งคือเขาไม่เคยบอกเราอะเนาะ
อืม
ว่าเขาเก่งอะไรแต่ผมว่าคนเก่งจริงคือคนอื่นจะมาบอกเรามากกว่าว่าคนนี้คนที่ยืนข้างคุณอะคือเก่งเราอยากมา support เขาเรารู้ว่านี่เป็นงานใหญ่ของเขาอะไรเงี้ยก็เลยอยากแบบมาเป็นกำลังใจให้เขา
support มากๆค่ะรู้สึกว่าเขาเก่งในการแสดงและสิ่งที่เขาทำก็เป็นสิ่งที่เขารักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
วางแผนแต่งหรือยังคะ
วางครับแต่ว่าเดี๋ยวขอบอกเขาเป็นคนแรกดีกว่า
อา
ค่ะจริงๆก็ feedback ดีมากๆเลยนะคะในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็คิดว่าในการเปิดตลาดของเมืองไทยตอนนี้ก็ดีใจที่มีพี่ๆหลายคนให้โอกาสแล้วก็เขียนสื่อถึงแล้วก็เข้าใจถึงแบรนด์ว่าเรื่องราวเป็นมายังไงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้มาโชว์ด้วย
ใช่วันนี้มาดูด้วยก็พี่ฌอห์ณก็มา support อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราวางแผนแบรนด์ของเราไปไกลแค่ไหนอะคะ
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็อยากที่จะตอนนี้ก็ไปเปิดที่เมืองนอกอยู่หลายๆที่อะค่ะล่าสุดที่ได้แอน ฮาทเวย์มาก็เพราะว่าไปที่นิวยอร์กมาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังจากนี้ก็อาจจะคิดว่าอาจจะไปประเทศอื่นๆไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อะค่ะให้
ฌอห์ณแบบ
ฝาก
support ยังไงบ้าง
ก็แทบทุกอย่างนะครับ หลังๆก็เริ่มมาช่วยทำเรื่องของ Creative Production ของเขาโฆษณา ภาพนิ่ง Art Direction Mood Tone อะไรครับ ก็ตั้งแต่เป็นแฟนกันก็เลยเข้ามาใช้ความถนัดที่พอทำได้ครับ มาเริ่มช่วยเรื่องแบรนด์เขาแต่เขาเก่งอยู่แล้ว
อา
เราก็แค่ support ไปเพิ่มเติมมากกว่า
ด้วยไหม
ถึงมีผมมี
ถือตลอด
ได้คอลเลกชันของตัวเองพิเศษอย่างรองเท้า
รองเท้า
คลัชหรือว่ากระเป๋าอย่างเงี้ยเขาทำให้เป็นพิเศษมาให้เสมออย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าตอนนี้ก็ต้องถือของแพรนี่แหละดีที่สุดแล้ว
ใช้แบรนด์อื่นไม่ได้เลยครับผม
<laughs>
ลักษณะเหมือนพรีเซนเตอร์
ถ้าถามว่าภูมิใจไหมคะแฟนเก่งขนาดนี้
ภูมิใจมากครับภูมิใจ
เนาะ
ที่สุดเลย ผมรู้สึกว่า คือเขาไม่เคย ผมเชื่อว่าความเก่งคือเขาไม่เคยบอกเราอะเนาะ
อืม
ว่าเขาเก่งอะไร แต่ผมว่าคนเก่งจริงคือคนอื่นจะมาบอกเรามากกว่าว่าคนนี้คนที่ยืนข้างคุณอะคือเก่ง
อืม
แล้วเรารู้สึกทำงานกับเขามา2 ปี รู้จักเขาในทุกอิริยาบถอะครับ เรารู้สึกว่าเราเคารพแล้วก็รู้สึก ให้เกียรติในทุกชิ้นงานของเขามากๆ แล้วก็เรารู้สึกว่าวันนี้เราทราบว่างานของเขาจะออกมาโชว์
อืม
ผมก็พี่ก็รู้แล้วผมไม่ค่อยออกสื่อบ่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วผมพอเห็นพวกพี่ผมก็ตกใจด้วยว่าโอ้เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราอยากมา support เขาเรารู้ว่านี่เป็นงานใหญ่ของเขาอะไรเงี้ยก็เลยอยากแบบมาเป็นกำลังใจให้เขา
ใครตื่นเต้นมากกว่ากัน
ณตรงจุดนี้ผมว่าน่าจะเป็นผมแล้วแหละเพราะว่าผมไม่ได้เจอพวกพี่นานมากแล้วด้วย
<laughs> เลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เคยออกงานด้วยกัน
อา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานแบบงานแฟชั่นเซ็ตไป แต่ไม่เคยออกแบบ
ค่ะ
public แบบนี้อะไรครับ
อืม
เราเรื่องงานแสดงนะคะ support กันบ้างไหม
โอ้แพทก็ชอบแบบดูทุกตอนจริงๆอะค่ะล่าสุดเสน่หาสารีนะคะก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ต้องตามไปดู
จ้ะ
อืม
เพราะว่า support มากๆค่ะรู้สึกว่าเขาเก่งในการแสดงและสิ่งที่เขาทำก็เป็นสิ่งที่เขารักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงโควิดที่หายไปแต่เพชรรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นจุดที่ทำให้เห็นว่าเขาตั้งใจจริงๆแล้วเขาก็ทำในสิ่งที่เขาชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แฟนหล่อมากเลยนะคะ
เออ
<laughs>
ว่า
ขอบคุณครับ
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วย
ขอบคุณครับ
อ่า
ครับ
อย่างเราชื่นชอบอะไรในตัวของกันและกันนะคะ
ผมตอบแทนแล้วกันเนาะ
<laughs> พี่ก่อนก็ได้
ผมชอบทุกอย่างในความเป็นเขาเนาะ
อ่า
คือ ผมชอบในธรรมชาติที่เขาเป็น
อ่า
มันแทบจะไม่ต้อง ไม่มีความรู้สึกอึดอัดมันมีแต่ความสอดคล้องและส่งเสริมนะครับ
อืม
อะไรที่ผมทำให้เขาได้มันก็เป็นสิ่งที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันเขาก็ทำให้ผมมั่นใจ
ค่ะ
ปฏิสัมพันธ์หรือว่าค้นหาความสามารถของตัวเองไปเรื่อยๆผมรู้สึกว่าการอยู่ใช้เวลาร่วมเขาในแต่ละวันไม่เคยเสียเวลาเลยแล้วก็มีแต่แบบเป็นกำลังใจให้กันเสมอแล้วก็นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเลยมายืนข้างกันในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วก็นะครับ ความรัก2 ปีเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
happy ไหมคะ 2 ปี
happy ไหม2 ปี
ดีมากๆเลยครับเป็นความโชคดีของผมนะ
<laughs> ก็เร็ว รู้สึกว่าเร็วค่ะรู้สึกว่าทำอะไรด้วยกันเยอะมากจริงๆ2 ปีรู้สึกว่านานกว่านั้นเนาะ
อ่า
ใช่ครับรู้สึกว่านานกว่านั้น
ใช่ค่ะ
วางแผนอนาคตยังไงบ้างคะ
ก็ตอบเหมือนเดิมตอบต่อหน้าทุกคนว่าเขาก็คือเป้าหมายของผมนะครับ
ค่ะก็
เหตุผลที่ทำหลายๆทุกแขนงในการทำงานก็เพราะว่าต้องการที่จะแบบสร้างอนาคตแล้วก็มีอะไรก็อัปเดตเขาอยู่เสมอว่าตอนนี้ ประมาณเท่าไหร่แล้วอนาคตจะเป็นยังไงต่อ
อ่าแต่งแน่คนนี้
ครับ
อ่า
<laughs>
ใช่
วางแผนแต่งหรือยังคะ
ว่างครับแต่ว่าเดี๋ยวขอบอกเขาเป็นคนแรกดีกว่า
เดี๋ยว
อ่าคุยคุยเออ
<laughs>
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เขิน
เราไปไม่ถูกเลย
เขาโดนขอแต่ง
พอแล้วแหละนางรีบไป
อ่า
รีบเข้าโลละ
ครับ
จะถูกขอแต่งหรืออะไรอย่างนี้เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เออก็เดี๋ยวรอให้วันนั้นมาถึงก่อนก็ได้ค่ะแล้วค่อยคิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องซ้อมทุกวันไหมคะซ้อมทุกวัน
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่รู้ <laughs>
<laughs> ตอนนี้ไม่รู้อะไรเลย
ตอนนี้ไม่รู้อะไรเลยตั้งใจทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเขาปุ๊บปั๊บ say yes เลยไหมคะ
<laughs> ก็ ดูกันไปก่อนก็ได้ค่ะดูกันไปว่ายังไงคุณแม่ด้วยต้องดูด้วยอะไรเงี้ยครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันเหมาะสม
อ่า
อย่างนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านคือโอเคใช่ไหมครับไฟเขียวผู้ใหญ่
เข้ากันเจอคุณแม่คุณเพชรบ่อยบ่อยมากครับก็เราได้ทำ
<laughs>
activity กันก็ค่อนข้างไปกันได้ดีเลยครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคอ่ะไอ้ฝากแบรนด์อีกครั้งหนึ่งไหมคะพูดย้ำฝากแบรนด์
อ้าว
อะไรนะคะ
ฝากขายของนะครับ
อ๋อโอเคค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะภิพัชราก็เป็นแบรนด์ของ
ขายของขายของ
ของทั้งเพชรไม่ได้มองว่ามันคือของเพชรคนเดียว แต่ว่ามันเป็น Fashion for Community ก็คือเป็นหลาย ๆ คน แล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะ คือเราให้คนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เชียงรายมาร่วมกันถักเชือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ซึ่งในผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยเราไม่ได้ทำกันคนเดียว เรามีทั้งทีมที่ทำเพราะฉะนั้นเราก็ มันมาจากหลายที่มากๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนทำคนถักหนังที่เราใช้เป็น sustain ทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้าไปอ่านกันดูว่าแบรนด์ทำอะไรมาบ้างใน 4 ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เข้าใจถึงการทำงานของพวกเราทุกคนนะคะ
อาโอเค